รู้ไหมเวลาที่เธอยิ้ม มันน่ารักและดีกว่าหลายอย่าง เธอรู้ไหม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ชาวด้อมแอฟทักษอร วันนี้วันศุกร์ที่ 20 ตุลาคมแล้วก็ วันนี้วันศุกร์ปกติวันศุกร์หมอมีแอฟทักษอรก็จะเข้ากองละครคดีรักร้างนะคะ ซึ่งคดีรักร้างเนี่ยหมอมีแอฟทักษอรก็ให้สัมภาษณ์กับพี่บอยไปนะคะว่า เป็นละครที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับชีวิตจริงนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจหมอมีแอฟทักษอรกันนะคะ คดีรักร้างก็จะมี กลิ่นอายคล้ายๆเกมรักทรยศนะคะ เพียงแต่ว่าการนำเสนอจะคนละแนวกัน เกมรักทรยศเนี่ยหมอเจนแก้แค้นเองนะคะ แต่ว่าคดีรักร้างเนี่ยบัวบงกชจะใช้ ความยุติธรรมจากศาลมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเธอ ซึ่งสามีของเธอก็คือปรเมศซึ่งรับบทโดยพี่ชาคริสเนี่ยไปมีเมียน้อยรับบทโดยน้องไมค์นะคะวันนี้แอฟทักษอรก็จะมีการใช้ทนาย ฟ้องศาลนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวยังไง มาเอาใจให้มามีแอฟทักษอรกันนะคะ ซึ่งมามีบอกว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ ท้าทายมาก เพราะว่ามันค่อนข้างจะใกล้ชีวิตจริงของมามีแอฟทักษอรนะคะทุกคน ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะ ก็ต้องบอกว่า ช่วงนี้ด้อมแต่ละบ้านตีกันยับ <laughs> ตีกันยับนะคะ วันนี้แอดรวบรวมคลิปวิดีโอจากงาน โชว์พาวนะคะทุกคนซึ่ง หลายคนก็เขาเรียกอะไรเพ่งเล็งไปที่บทสัมภาษณ์ของมามีแอฟทักษอรจนลืมไปว่า ในงานโชว์พาวเนี่ยนะคะมามีแอฟทักษอรเนี่ย สวยมากทุกคนแต่งตัว ด้วยลุคแบบ สวยๆนะคะ แต่งหน้าโดยแม่บิวเมคอัพแล้วก็ทำผมโดยป้าเปิ้ลนะคะ ก็เป็นช่างผมประจำตัวของหม่ามีแอฟทักษอรอีกคนนี่แหละ ซึ่งงานนี้นะคะแอดก็เลยไปรวบรวมทุกคนไป รวบรวมคลิปวิดีโอนะคะจากใน IG #ChopalX กัฟโอ้โห ทุกคนแฟนคลับ FC ของน้องกัฟนะคะ เยอะมากแล้วก็แบบถ่ายคลิปลงคลิปไว้ ให้ชมกันตั้งแต่แบบเริ่มงานเลย เดี๋ยวยังไงเราไปดูความ สวยความงามด้วยกันดีกว่าค่ะทุกคน ต้องบอกว่าลุคนี้ของหมอมีแอฟทักษอรนะคะ เครื่องเพชรเนี่ยน้องกัฟนะได้เฉลยไว้ว่า เซ็ตเนี่ยต่างหู แล้วก็สร้อยเนี่ยมูลค่า30น้องกัฟบอกไม่ใช่30 บาทนะทุกคน30 ล้านนะคะโอ้โห แพงมาก สวยหรูสมฐานะนะคะโชพาเอ็กกัฟแล้วก็แอฟทักษอร เคมีเคใจคู่นี้ก็ได้อยู่นะ มีโอกาสบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะสำหรับแอฟทักษอรแอฟกัฟเนี่ยจะมาเจอกัน เล่นละครคู่กันนะคะ นักข่าวเยอะมากทุกคน เป็นการเปิดช็อปโชพาวใหม่ที่สยามพารากอนนะคะ ถ้าพูดถึงแบรนด์โชพาวนะคะแบรนด์ luxury อันดับต้นๆเนาะทุกคนก็จะนึกถึง สมมุติว่านาฬิกาอย่างเงี้ยยุคแรกๆใช่ไหมคะนาฬิกาที่แบบมีเพชรเป็นเม็ดๆอยู่ในตัวเรือนแล้วก็เวลาใส่เนี่ยเพชรก็จะวิ่งไปวิ่งมานะคะทุกคนเนี่ยเป็นต้นแบบของเครื่อง เนี่ยอัญมณีประมาณนี้เลยเนาะแหวนโชพาวก็จะเป็นบางทีเป็นแหวนรูปหัวใจแล้วก็มีเม็ดเพชรอยู่ข้างในกลิ้งไปกลิ้งมาอะไรอย่างเงี้ยดังมาก เป็นที่นิยมแล้วก็ราคาก็สูงนะทุกคนก็เป็น Luxury Brand นะคะ เป็นแบรนด์ Luxury แบรนด์ตะโกนเลยเห็นปุ๊บคนรู้ปั๊บ หมอมีแอฟทักษอรก็ ช่วงให้สัมภาษณ์นะหลายๆคนก็มองว่าแม่ก็เหนื่อยๆก็เหนื่อยนะคะทุกคนเพราะว่าแบบ งานศพคุณตาก็ยิงยาวมา ก็น้ำหนักลงด้วยเหลือแค่42จบจากงานคุณตานะคะหมอมีแอฟทักษอรก็พาน้องปีใหม่ไปเที่ยวเชียงใหม่กับเพื่อนๆเพื่อนสนิทนะคะก็ไปไหว้พระทำบุญ กัฟน่ารักเนาะทุกคน ขนาดแอดไม่ใช่ FC น้องนะเขาดูเป็นผู้ชายมีเสน่ห์นะน้องกัฟเนี่ยดูเป็นผู้ชายแบบ หน้าเหมือนใครนะ ใน สี่หัวใจแห่งขุนเขาอะ เวอร์ชั่นจีนอะทุกคน แอดว่าเหมือนนะ มาดูไปด้วยกันค่ะ เสพดราม่ามา เยอะแล้วพวกเราแต่จริงๆเดี๋ยวท้ายคลิปก็ต้องพูดถึงดราม่านะคะทุกคนมันยังไม่จบขอเคลียร์นิดนึง ขอบคุณคลิปจากโชพาล X กัฟใน IG นะคะ จากแฮชแท็กนี้คือมันเยอะมากจนแอดไม่สามารถที่จะบอกขอบคุณได้ ว่าแอดก็ search เอาว่าโชพาล X กัฟก็ขึ้นมาเต็มเลยนะคะ อัญมณีแบบสวยๆ ดูสิทุกคน บนคอแอฟทักษอรและหูนะคะ เซตนั้น 30 ล้านค่ะ มันมีคลิปที่น้องกัฟให้สัมภาษณ์นะว่าแบบอยากจะซื้อไปฝากคุณแม่เลยแต่ว่า เก็บตังค์ก่อน <laughs> ที่อยู่บนตัวกัฟนั่นก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะทุกคน นาฬิกานี่ก็ ราคาแตะล้านนะ หลักแสน หลักแสนปลาย แตะล้านเลยอ่ะ แหวน จากนิตยสารแพรวนะคะ แอดก็มีคลิปจากนิตยสารแพรว นิตยสารเวนส์เดย์แล้วก็ บราซ่า ก็หยิบจับมาจาก IG ทั้งนั้นเลยนะคะ เอามาแชร์กันนะคะทุกคน เสพดราม่ามาเยอะแล้ว โอ้โห ดูทักษรลุคนี้ แต่งหน้าโดยแม่บิว 30 ล้านบนหูและคอ ตัวนาฬิกาแยกต่างหากนะคะ นาฬิกาแบบทักษรก็สูงมากนะคะ เรือนเนี้ย ชื่ออะไรก็ไม่รู้แอดอ่านไม่ค่อยออก แอดก็ไม่ได้เก่งภาษามาก นี่ของแพรว คู่นี้ เคมีเคใจ น่าเจอกันสักเรื่องนะคะ ดูกอล์ฟแฟนคลับเยอะมาก เห็นแบบนี้เราก็ชื่นใจนะคะ คนสวยๆกับคนหล่อๆมายืนคู่กันเนาะทุกคน ไม้แขวนสวยๆหล่อๆ โอเค นี่ก็เป็นคลิปรวมๆนะคะ ที่แอดดึงมาจาก แฮชแท็กใน IG นะคะ ชูพา X กอฟ ขอบคุณมากๆ ขออนุญาตนะคะ เอามาแชร์ให้แฟนคลับ FC ของคุณแอฟทักษอรได้เห็นด้วย เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้เล่น IG อ่ะ ทุกคนก็จะไม่ได้เห็นแนวนี้ ช่วงนี้ไม่ว่าจะถ้าพิมพ์คำว่าแอฟทักษอรใน TikTok ขึ้นมาก็โอ้ยดราม่าก็เยอะมาก <laughs> สงสารแม่เลยค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยววกกลับก่อนจะปิดคลิปนะคะ ขอพูดประเด็นดราม่านิดนึงนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เหมือนมีแอฟทักษอรก็ได้ออกมาในแชร์ข่าวสาวสตรองเนาะ ก็ พูดถึงว่า ก็เคลียร์น่ะคำให้สัมภาษณ์แล้วก็ พูดถึงว่าเหมือนมีแอฟทักษอรเนี่ย ไปอ่านคอมเมนต์เจอ ว่าประมาณว่าหม่ามี้แอฟทักษอรไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าใครทำอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เขาอยู่ใกล้ๆแล้วแอดก็บอกแอดก็ทำคลิปเมื่อวานแอดก็บอกว่าเนี่ยก็ด้อมนนท์อ่ะไปว่าหม่ามี้แอฟเขาแบบนี้ทีนี้ก็มีFC ของนนท์ล่ะเขียนบอกว่าเสียใจมากที่แอดไปเหมารวมว่าเป็นนนท์รู้ได้ไงว่าเป็นนนกุลคือทุกคนเนี่ยมันเป็นคอมเมนต์ประมาณแบบนี้นะคือแอดไม่ได้เหมารวมหรอกแต่แอดมองว่าไม่ว่าจะเป็นด้อมบ้านแอฟนนท์แอฟทิมแอฟตี๋ คุณไม่สามารถควบคุมหรือการันตีได้เลยว่าด้อมบ้านฉันมีแต่คนดีๆด้อมบ้านฉันไม่มีคนหรอก toxic บ้านทุกด้อมมีคนที่เป็น toxic อยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ มันการันตีไม่ได้เพราะฉะนั้นก็แค่ยอมรับว่ามันมีคอมเมนต์แบบนี้ซึ่งคอมเมนต์ก็จะประมาณนี้แอดเอาให้ดูนะคะตอนงานศพคุณพ่อแอฟไม่รู้ตัวเลยเหรอคะว่าทำอะไรลงไปในขณะที่ผู้ชายเขารู้ตัวตลอดว่าทำอะไรลงไปผู้ชายดีเกินไปเสียดายค่ะ พิมพ์แบบนี้คุณคิดว่าเขาเป็นด้อมใครล่ะ นะคะแล้วก็ สุดท้ายก็จะดูงงๆเราแค่ฟังแล้วสงสารนนกุลนนผู้ให้กำลังใจที่ดีที่สุดแต่ไม่เห็นในความแตกต่างที่เขาทำมากกว่าคนอื่น แล้วก็ฉันผู้รักทั้งคู่รักแอฟแล้วก็นนอะไรอย่างเงี้ย ขนาดนี้แล้วไม่ต้องแอฟแล้วเปิดเลยค่ะคนจะได้ไม่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยทำเหมือนไม่เข้าใจคำถามมาตั้งแต่เริ่มงานอยู่จนกระทั่งจบทุกวันขนาดนั้นยังจะบอกไม่รู้ตัวว่าใครอยู่ข้างๆหรืออะไรยังไงบ้างคือมันคอมเมนต์แบบเนี้ยคือแอฟทักษอรเขาเล่นโซเชียลนะคะเขาดูนะเขาอ่านเมนต์นะแล้วเมนต์พวกนี้แอดเอามาจากช่องข่าวใหญ่ทั้งนั้นเลยแล้วคุณคิดว่าแอฟทักษอรเขาจะไม่ดูช่องข่าวใหญ่เหรอ นี่แหละทุกคนแอดถึงบอกว่า ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นคอมเมนต์ของคนที่เชียร์น้องนนท์ ไม่ได้เหมารวมแต่บ้านทุกด้อมบ้านแอฟทิมก็เยอะ ด่าแอฟนนท์เหมือนกันทั้ง ทุกด้อมอะค่ะมีคอมเมนต์แบบ toxic เพราะฉะนั้น จงยอมรับเถอะว่าไม่ว่าบ้านด้อมไหนก็มีคนที่คอมเมนต์ toxic นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะคะทุกคนเมื่อวานเนี้ยพี่เปิ้ลนะคะลงรูปนะคะลงรูป ตอนนี้พี่เปิ้ลคือ ไม่ได้ลบหรอกคิดว่าพี่เปิ้ลซ่อนโพสต์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ พอพี่เปิ้ลลงเนี่ย โอ้โหกระแสโจมตีมาอีกเลยก็คือแอดน่ะเห็นโพสต์พี่เปิ้ลหลังจากที่พี่เปิ้ลโพสต์ได้เกือบ2ชั่วโมงแล้วนะชั่วโมงกว่าๆเกือบ2ชั่วโมงแล้วที่แอดเอามาโพสต์แล้วก็มาจับมาทำคลิปน่ะก่อนหน้านั้นน่ะ รูปมันออกไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ มันมีคอมเมนต์ประมาณนี้ทุกคน แอดคิดว่ามันมีคอมเมนต์ประมาณนี้ถึงทำให้ ถึงทำให้ พี่เปิ้ล เลือกที่จะนั่น เลือกที่จะลบหรือว่าอะไรก็ไม่รู้อะนะคะมันมีจะประมาณว่านำด้อมส้มแกนนำด้อมส้มแม่แอฟเขาก็พูดชัดเจนยังพากันฟังไม่เข้าสร้างประเด็นให้ติ่งส้มมโนไปอีกสงสารแม่แอฟนะคนใกล้ชิดทำกับเขาแบบนี้ทั้งที่เขารักและไว้ใจ โอ้โหว่าพี่เปิ้ลขนาดนี้นะคะเรื่องของหัวใจให้เขาตัดสินใจเองเป็นเลขาต้องรู้จักคิดมันดูเกินหน้าที่ตอนนี้เห็นมีช่องทำคลิปลง YouTube ไปแล้วด้วยอาจจะหมายถึงช่องแอดก็ได้ถึงแม้ใน IG จะลบแต่ภาพก็ออกไปแล้วด้อมส้มยิ่งเก่งสร้างเป็นเรื่องราว ก็ประมาณนี้ทุกคนแอดคิดว่านี่แหละ พิมพ์แบบนี้จะให้คิดว่าบ้านด้อมไหนล่ะเข้าไปถล่มพี่เปิ้ลนะ เพราะฉะนั้นก็ save พี่เปิ้ลนะคะแอดคิดว่าพี่เปิ้ลเขาก็ เขาเห็นรูปมันน่ารักอ่ะเห็นเขาก็เล่นกับน้องเล่นกับเด็กเขาก็มีสิทธิ์จะโพสต์เขาก็มีสิทธิ์จะลงอ่ะ แล้วอยู่ดีทำไมทัวร์ต้องไปลงเขา ทำไมต้องไปบอกว่าเขาหักหลังหรือเขา อะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะดราม่าพอๆหน่อยนะคะทุกคนแอดจะบอกว่า แอดเป็นด้อมมีแอฟทักษอรนะคะบ้านคู่เนี่ย ถ้าเป็นบ้านคู่จริงๆเนี่ยแอดไม่ได้เป็นด้อมบ้านคู่แบบจริงๆจังๆด้วยซ้ำก็มันมีแอฟทักษอรชอบใครแอดก็โอเค แต่ว่าแอดจะเชียร์หรือเปล่าแค่นั้น แอดจะเห็นด้วยกับมามีแอฟทักษอรไหมมันก็เป็นสิทธิ์ของแอดแต่แอดก็โอเค โอเคคืออะไรที่ทำให้คุณแอฟทักษอรมีความสุขก็ตามสบายเลยค่ะแต่ถ้าวันหนึ่งคุณแอฟไม่มีความสุขเราก็พร้อมที่จะ support ก็แค่นั้นเอง จริงๆนะทุกคน แอดเป็นด้อมเดี่ยวมามีแอฟทักษอร แอดเป็นด้อม ใช้คำว่าด้อมบ้านคู่ก็ได้แอฟต่อ ถ้าเป็น part ดารานะคะ ส่วน part การเมืองแอดเป็นด้อมส้มแอดเป็น คุณทิมแอดชอบคุณทิม แล้วแอดก็ไม่เป็นสมาชิกด้อมบ้านไหนเลยค่ะไม่ไปเป็นสมาชิก ใน ไม่ว่าจะเป็นที่เขาตั้งกันมา ด้อมบ้านนั้นบ้านนี้ใน Facebook ด้อม บ้านนั้นบ้านนี้ในกลุ่ม LINE ไม่ว่าจะเป็นด้อมอะไรแอดไม่เป็นสมาชิก สักบ้านเลยค่ะ มีแค่เพจเดียว ใช้คำว่าเพจ2เพจอะเพจที่แอดติดตามเพจหรือกลุ่มนี้แหละคือแอปคลับ ที่แอดตามใน Facebook นะคะแอปคลับ แล้วก็มีอีกหนึ่งกลุ่มที่เราตั้งกันที่มีคนเขาตั้งกันแต่ต้นๆเลยก็คือแอปต่อตี เนี่ยที่แอดเข้าไปตามดูแล้วแอดก็จะแชร์คลิปของแอดไปในกลุ่มนั้นนอกนั้นแอดไม่ตามเลยค่ะ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะมีบ้านด้อมแอฟทิมแอดไม่เคยกดติดตามเลยแอดทำคลิป มาจาก ความคิดเห็นของตัวเองล้วนๆมาจากใจตัวเองล้วนๆทุกครั้งที่แอดทำคลิปแอดจะมี เนี่ยมีไว้บอร์ดในการแบบ เขียนทุกครั้งที่มีข่าวเกี่ยวกับมามีแอฟทักษอรหรือมามีแอฟทักษอรออกมาให้สัมภาษณ์ แอดก็จะเขียนไว้บอร์ดว่าเอา แอฟเขาสัมภาษณ์ว่ายังไงแอดเห็นแบบไหน ฉันเห็นแบบนี้นะฉันคิดแบบนี้ฉันทำแบบนี้นะแล้วแอดก็จะมาทำคลิปแอดไม่เข้าไปอยู่ในกลุ่มบ้านปิดบ้านไหนทั้งนั้นเหตุผลคือแอดไม่อยากโดนจูงจมูก เพราะว่าถ้าแอดไปอยู่ในกลุ่มไหนเนี่ยเวลาเราอยู่กลุ่มไหนนานๆเนี่ยเราก็จะเห็นด้วยนึกออกไหมเคยเห็นไหมคะจิตวิทยาหมู่อ่ะเห็นพ้องต้องกันอ่ะก็จะไปด้วยกันแล้วการทำคลิปของแอดอ่ะมันจะไม่เป็นกลางทุกวันนี้แอดก็ไม่ได้กลางมากแอดก็ยังเอียงกระเทเล่แต่เอียงด้วยตัวของแอดเองไม่ได้ไปอยู่กลุ่มบ้านด้อมไหนทั้งสิ้นเพราะนั้นทุกครั้งที่ทำคลิปนะคะไม่ว่าด้อมบ้านไหนจะมาดูแอดทำคลิปมาจากจิตใจมาจากสมองมาจากความคิดความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆไม่มีด้อมบ้านไหนมาจูงจมูกแอดทั้งนั้นแอดคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวของแอดเองนะคะ เพราะฉะนั้น ก็หวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของแอดจะเข้าใจนะคะและแอดก็ดีใจมากที่แอดทำคลิปมาจนถึงทุกวันนี้มีคนติดตามเป็นแสนแอดเริ่มจากการทำคลิปเพราะตกหลุมรักเคมีแอฟต่อขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ จนมาเป็นทุกวันนี้แอดใช้ใจตัวเองในการทำคลิปล้วนๆไม่ไปอยู่ในกลุ่มบ้านไหนด้อมไหนแล้วให้ใคร มาจูงจมูกว่าเธอต้องเห็นแบบฉันนะเธอต้องเห็นแบบฉันนะแอดเห็นแล้วก็พูดในแบบที่แอดเห็น ตอนนี้แอดคิดว่าไม่ว่าจะเป็นหม่ามี้แอฟทักษอรเองแล้วก็ผู้ดูแลทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นพี่เปิ้ลหรือคนใกล้ตัวตอนนี้น่าจะ take หนึ่ง step มาตั้งหลัก เพราะว่ากระแสสังคมทุกวันนี้มันแรงเมื่อย้อนไปหลายๆปีที่แล้วมันไม่ได้ เดี๋ยวนี้ การขับเคลื่อน ความดังด้วยการใช้โซเชียลมันเร็วอ่ะทุกคนมัน บวกมาแล้วก็ลบมาแบบมันมาพร้อมกันแล้วมันก็ตีกันปึ้งเลยอย่างเงี้ยแอดว่า นับจากนี้ไปแอดคิดว่าพี่เปิ้ลผู้ดูแลของหม่ามี้แอฟทักษอรจะต้อง brief คำถามของนักข่าวให้ดีกว่านี้จะต้องไม่ปล่อยให้นักข่าวใครอยากจะถามอะไรก็ถาม โดยการไม่มีการ brief คำถาม ซึ่งทุกคนน่าจะรู้ว่าถ้าเป็นดารายุคเก่าๆมันไม่มีการออนไลน์แบบนี้ถูกปะ นักข่าวจะต้อง brief คำถามมาคำถามและคำถามไหนที่เขาอนุญาตเขาก็มาตัดแล้วเอามาลงแต่ทุกวันนี้มันไลฟ์สดหมดเลยมันมีนักข่าวภาคสนามมีช่อง YouTube ภาคสนามเขาไปไลฟ์สดได้เลย เขาสามารถตัดทุก moment มาลงคลิปได้เลยมันไม่มีการ brief อะ แอดว่าหม่ามี้แอฟทักษอรกับพี่เปิ้ลอาจจะต้อง take หนึ่ง step back กลับไปแล้วก็แบบ กลับมาแบบว่าดูภาพลักษณ์หน่อยเพราะช่วงนี้ หม่ามี้ทำอะไรขยับตัวอะไรโดนถล่มถล่มทั้งสองฝั่งที่ไม่ได้ดั่งใจ ด้อมแอฟทิม ถ้าหม่ามี้แอฟทักษอรสัมภาษณ์ไม่ได้ดั่งใจก็พร้อมที่จะด่า ด้อมแอฟนนถ้าหม่ามี้แอฟทักษอรสัมภาษณ์ไม่ได้ดั่งใจก็พร้อมที่จะด่า พร้อมที่จะด่าหมดเลยทุกคนเพราะฉะนั้นคนอยู่ตรงกลางตอนนี้ทักษอรตัวจะแบนแล้วค่ะ แอดหวังว่านะคะเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูช่องของแอดเนี่ยอยากจะให้ทุกคน พยายามนะคะคอมเมนต์ toxic ให้น้อยที่สุด ดีกว่า แอดก็ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> หลายคนก็หาว่าแอดเนี่ยไม่ปกป้องเมนตัวเองเลยทำไมปล่อยให้แอฟทักษอรโดนด่า ไม่เชิงโดนด่าหรอกทุกคนแอดว่า ถ้าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้น มันอาจจะแบบ มามีแอฟทักษอรอาจจะไม่รู้สึกว่าเอ้ยต่อไปเราจะต้องระวังการสัมภาษณ์หรือพูดหยอกพูดอะไรให้น้อยลงดีกว่าเพราะว่าทุกคนจะเห็นว่ามันมีแอฟทักษอร ในช่วงเนี้ยเขา จะเป็นคนที่แบบ เขาจะเมื่อก่อนน่ะภาพของมันมีแอปทุกคนจะบอกว่าแบบน่ากลัวใช่ไหมแบบเห็นแอฟทักษอรปั๊บเหมือนมันมีรังสีแบบทุกคนต้องนิ่งๆทุกคนต้องเงียบๆอ่ะ แต่ตอนเนี้ยมันมีแอฟทักษอรเขาจะแบบเหมือนแบบเขาทลายกำแพงตรงนั้นแล้วเขาจะขี้เล่นเขาจะมีมุมน่ารักเขาจะมีมุมพูดหยอก พูดอะไร เยอะกว่าเมื่อก่อนทีนี้จากเมื่อก่อนเนี่ยทุกคำพูดของเขาทุกคนจะถือว่าถ้าแอปพูดแบบนี้มันต้องจริงมันต้องจริงจัง พอหม่ามีมีลุคที่ขี้เล่นบ้าง คนก็ไม่ชินคนก็ยังคิดว่าบางสิ่งที่หม่ามีอาจจะพูดหยอกพูดอะไรเป็นเรื่องจริงไปหมด แอดคิดว่าเดี๋ยวยังไงพี่เปิ้ล อาจจะแบบ เนี่ยแหละ อาจจะแบบช่วยกันแบบว่าดูซิว่าแบบ มันจะทำยังไงให้ทุกอย่างมันซาลงแล้วก็หม่ามีอาจจะมี position ที่อาจจะ เวลาสัมภาษณ์นักข่าวจะต้อง brief คำถามให้มากกว่านี้ โอเคนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะเข้าใจที่แอดทำคลิปนะคะ ใครที่มีความคิดเห็นแบบแอดแล้วก็ชอบการวิเคราะห์ก็มาเป็นเพื่อนกันค่ะส่วนใครที่ไม่ชอบก็ แค่ ออกจากช่องแอดไปไม่ต้องมาพิมพ์ ว่าอะไรแอดนะคะก็คือเราไม่ชอบเราก็แค่ออกไปจบไม่ต้องมาพิมพ์ toxic อะไรใส่กันนะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ